สาวไทย ลุ้นหนัก ตารางคะแนนวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 จบสัปดาห์ 2 วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 จบการแข่งขันในสัปดาห์ 2 ทั้ง 3 สนามที่ตุรกี ฮ่องกง และเซอร์เบียระหว่างวันที่ 18 ถึง 22 มิถุนายน 2568 โดยหลังจากผ่านการแข่งขันกันไป 2 สัปดาห์ แชมป์เก่า อิตาลียังไร้พ่ายเดินหน้าเก็บชัยได้อย่างต่อเนื่องนำเป็นจ่าฝูง ด้วยการมี 22 คะแนนขณะที่โปแลนด์ตามมาเป็นอันดับ 2 มี 21 คะแนนและบราซิลมี 20 คะแนน ขณะที่โซนท้ายตารางที่ปีนี้จะนำอันดับ 18 ตกชั้นไปเล่นลีกรอง ในฤดูกาลหน้าเซอร์เบียยังไม่ชนะใครหลังผ่าน 8 นัดขณะที่เกาหลีใต้และไทยต้องลุ้นเก็บแต้มในสัปดาห์สุดท้ายเพื่อหนีอันดับสุดท้าย สำหรับวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 จะคัดเอา 8 อันดับแรกผ่านเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์ซึ่งการคิดคะแนนจะนับจากผลงานก่อนและตามด้วยแต้ม ชนะ 3-0 เซตได้ 3 คะแนน ชนะ 3-2 เซตได้ 2 คะแนน และแพ้ 2-3 เซตได้ 1 คะแนน สรุปตารางคะแนนวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 ล่าสุด อันดับ 1 อิตาลีชนะ 8 แพ้ 0 นัด 22 คะแนน อันดับ 2 โปแลนด์ชนะ 7 แพ้ 1 นัด 21 คะแนน อันดับ 3 บราซิลชนะ 7 แพ้ 1 นัด 20 คะแนน อันดับ 4 ตุรกีชนะ 7 แพ้ 1 นัด 19 คะแนน อันดับ 5 ญี่ปุ่นชนะ 6 แพ้ 2 นัด 18 คะแนน อันดับ 6 จีนชนะ 5 แพ้ 3 นัด 15 คะแนน อันดับ 7 เยอรมนีชนะ 4 แพ้ 4 นัด 14 คะแนน อันดับ 8 สหรัฐอเมริกาชนะ 4 แพ้ 4 นัด 11 คะแนน อันดับ 9 สาธารณเช็กชนะ 4 แพ้ 4 นัด 10 คะแนน อันดับ 10 โดมินิกันชนะ 4 แพ้ 4 นัด 9 คะแนน อันดับ 11 ฝรั่งเศสชนะ 3 แพ้ 5 นัด 10 คะแนน อันดับ 12 เนเธอร์แลนด์ชนะ 3 แพ้ 5 นัด 10 คะแนน อันดับ 13 บัลแกเรียชนะ 3 แพ้ 5 นัด 9 คะแนน อันดับ 14 เบลเยียมชนะ 3 แพ้ 5 นัด 8 คะแนน อันดับ 15 แคนาดาชนะ 2 แพ้ 6 นัด 6 คะแนน อันดับ 16 ไทยชนะ 1 แพ้ 7 นัด 5 คะแนน อันดับ 17 เกาหลีใต้ชนะ 1 แพ้ 7 นัด 4 คะแนน อันดับ 18 เซอร์เบียชนะ 0 แพ้ 8 นัด 5 คะแนน